ตั้งใจ วันนี้เป็นวันพระ เป็นวันแรม 14 ค่ำ เพราะฉะนั้น เราที่เป็นพุทธบริษัท เป็นพุทธมามกะ แสดงตนถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะ ได้มาประพฤติปฏิบัติ หลักธรรมธรรมคำสั่งสอน มาละ ความชั่วประพฤติความดี ทำกายวาจาใจของตนให้สะอาด ให้หมดจด จากเครื่องเศร้าหมองใจ ซึ่งมีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น กาลเวลา ที่เราได้ ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้านั้น ล่วงมาหลายปี ตามอายุ ของเราก็ ผ่านไปแต่ละปีแต่ละปี เพราะฉะนั้น เราจะมีอายุเท่าไหร่ก็ตาม เราจะได้ประมาทในชีวิต ชีวิตของเรานั้นมีน้อย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ จงตั้งใจรักษา คุณงามความดีของเราไว้ โดยเฉพาะเราที่เป็น พุทธมามกะนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะ ที่พึ่งที่ระลึกอันประเสริฐ อย่าพากันประมาท เพราะการน้อมจิตน้อมใจเข้าสู่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้น ถือว่าเป็นกุศล เป็นมงคล แก่ตนเอง ถือว่าเราไม่ประมาทในชีวิต เมื่อเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนา ถือว่าเรามีความ มีโชคดี ที่เราได้เกิดมาพบ หลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดีนะที่เราได้เกิดมาพบ พระพุทธศาสนาในยุค กำลัง ให้เราได้เปลี่ยนแปลงจาก ความที่เราไม่รู้ เราจะได้รู้ สิ่งที่เราไม่ได้เห็นเราก็ได้เห็น สิ่งที่เราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเราจะได้ประพฤติปฏิบัติ พระพุทธเจ้านั้นสอนให้เราประพฤติปฏิบัติเองรู้เองเห็นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว เราพบพระพุทธศาสนา ศาสนาพุทธถือว่าเป็นศาสนาที่มีเหตุ มีผล พระองค์ เป็นพระมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมนุษย์นี้ พระองค์ทรงค้นคว้าทุกสิ่งทุกอย่างตลอด6 ปี สามารถที่จะบรรลุ อภิชฌาต่างๆพ้นจากความชั่วต่างๆได้ ด้วยความบำเพ็ญเพียร บุญญาบารมี ตลอด6 ปี ก่อนที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาตลอด6 ปีนั้น ก็อาศัยบารมีที่พระองค์ได้ทรงสั่งสม มา หลายอสงไขยแสนมหากัป จึงจะมีวันนี้ พระองค์ทรงเห็นว่าบารมีของพระองค์แก่กล้าแล้ว สามารถที่จะ บำเพ็ญ ตนให้ พ้นจาก ความชั่วทั้งหลาย โดยเฉพาะความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่หุ้มห่อจิตใจของสัตว์โลก ผู้ยังลุ่มหลงมัวเมาอยู่ เมื่อพระองค์ทรงพ้นจาก อภิชฌาต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ทรงรู้แล้วเห็นแล้ว ประกาศตนเป็น ผู้ประเสริฐ ในโลกมนุษย์นี้ เมื่อพระองค์ได้ทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย พระองค์ก็ได้ทรงพระมีเมตตา กรุณา ต่อสัตว์โลกหรือว่าเป็นนายสัตว์ที่มันเกิดมา ด้วยความโลภความโกรธความหลงอยู่ อยากจะให้ ฟังเทศน์ฟังธรรมนำไปประพฤติปฏิบัติ ละเลิก ในสิ่งที่ไม่เป็น เหตุไม่เป็นผล เลิกในทำความชั่วทั้งหลาย ความโลภความโกรธความหลงหุ้มห่อจิตใจของสัตว์โลกทั้งหลาย ให้ลุ่มหลงมัวเมา ให้สร้างกรรมสร้างเวรอยู่ กรรมเป็นเหตุ ให้กระทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อมีกรรมแล้ว เมื่อเราทำลงไปแล้วเราจะ หนีไม่พ้นจากกรรมนั้น ถ้าเราทำความชั่วมากๆวิบากกรรมของเราก็จะสั่งสม ให้เราได้รับผลอกุศลกรรมต่างๆตรงกันข้ามถ้าเราสร้างกุศลกรรม คือการให้ทาน รักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา บำเพ็ญตน บำเพ็ญกิจทางพุทธศาสนา ให้เราพิจารณาถึงความถูกต้อง ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาของสังขารทั้งหลาย เพราะสังขารของเรานั้นตั้งอยู่ในความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกข์ และสิ่งเหล่านั้นก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัว เรามีตนมีตัวอยู่เฉพาะ เราอยู่ในขณะนี้เท่านั้น เมื่อกาลเวลาหรือว่าสรีระสังขารของเรา ผ่านกาลเวลามายาวนาน 70-80 ปี100 ปี ความทรุดโทรมความร่วงโรย ของสรีระสังขารของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั้นก็เป็นไปตาม กาลเวลา เมื่อกาลเวลามาถึงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องดับไป เป็นอนัตตาไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัว สรีระสังขารของเรานั้น จะต้องถูกเผา ถูกฝังถูกทำลาย ในวิธีใดก็วิธีหนึ่ง ทุกรูปทุกนาม เพราะฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่าไม่ คือเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัว เราเป็นตนเป็นตัวเฉพาะเรายังมีลมหายใจอยู่ เราอาศัยสังขารสี่ คือธาตุสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่แหละ เป็นอยู่ใน ปัจจุบัน ธาตุสี่ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนั้น เมื่อเขาทำกิจของเขาอยู่ ด้วยความสมบูรณ์ยังไม่ ร่วงโรย หรือไม่เสื่อมสลายทางใดทางหนึ่ง สังขารนั้นมันก็ตั้งอยู่ตลอดไป บางคนก็อายุถึง100 ปี เมื่อ ธาตุเหล่านั้น เสื่อมตามกาลตามเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องดับสลายไป คือเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัว หายไปจากโลกมนุษย์เรานะ เราก็ได้เห็นคนตายทุกๆคนเกิดมาด้วยกันนะ เมื่อหมด ภาวะหมดลมหายใจแล้วก็ถือว่าตาย เมื่อตายแล้วก็ทำลาย สรีระ หรือซากศพ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ส่วนมากก็มีการเผา ฝัง ทุกสิ่งทุกอย่างก็หมดภาวะไป เพราะฉะนั้นสรีระสังขารของเราเราจะพากันประมาท เราอาศัยได้เฉพาะ ที่เราอยู่ เมื่อมันหมดมันเสื่อมสภาพ สิ่งเหล่านี้มันก็ไปตามกาลตามเวลา เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ให้เราประพฤติปฏิบัติยึดมั่น ทำจิตภาวนาพิจารณาถึง สรีระสังขารของเรา เมื่อที่เราเกิดมา ด้วย กรรม ด้วยกิเลส กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรม เมื่อทำกรรมก็ได้รับผลของกรรมคือวิบากกรรม กิเลสกรรมวิบากจะทำให้สัตว์โลกทั้งหลาย เวียนว่ายตายเกิดอยู่ ตราบใดที่เราได้ ยังไม่บรรลุธรรม เราก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตราบนั้น แม้แต่พระอริยะ ชั้นต่ำ คือพระโสดาบันก็ดี พระสกทาคามีก็ดีพระอนาคามีก็ ดี ทั้งสามชั้นนี้นะทั้งสามวาระจิตนี้นะ ถ้ายังไม่พ้น เป็นพระอรหันต์ตราบใด ก็จะต้องบำเพ็ญเพียรต่อไป จนกว่าจะได้บรรลุธรรมนั้น เพราะภาวะของจิต ในทางพุทธศาสนานั้น ท่านก็แบ่งเป็นสี่วาระ คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามีพระอรหันต์ พระอริยบุคคลทั้งสี่จำพวกนี้นะ ล้วนแล้วแต่ฝึกหัดปฏิบัติจิต ให้พ้นจากกิเลสและสมบัติทั้งหลายตามชั้นนั้นๆพวกเราก็เหมือนกัน ตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่ ยังมีกรรมอยู่ ยังมีวิบากกรรมอยู่ ก็ขอให้เราบำเพ็ญเพียรต่อไป ด้วย การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญจิตตภาวนา ปฏิบัติบูชา พระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ อย่างที่พวกเราบำเพ็ญเพียรในทุกวันนี้ เราเจริญพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ล้วนแล้วแต่เป็น พระคุณอันยิ่งใหญ่ ในจิตในทางพุทธศาสนา เมื่อบุคคลใด เจริญ พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ บุคคลนั้นจะรอดพ้นปลอดภัยจาก ความทุกข์ยาก ลำบาก อันนี้เป็นเรื่องจริงในทางพุทธศาสนา แม้แต่ในยุคปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ เรื่องการนับถือพระรัตนตรัยเนี่ย การบำเพ็ญตน ประพฤติตนทำตนน้อมตนเข้าไปสู่พระรัตนตรัยเนี่ย เราเปล่งวาจาสรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งตอนเช้าและตอนเย็น ถือว่าเราไม่ประมาทในชีวิต เราน้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้า น้อมถึงพระธรรมน้อมถึงพระสงฆ์ ทั้งเช้าและเย็นและตลอดวัน เราไม่ประมาทในชีวิต พระพุทธเจ้าสงสารเมตตาต่อสัตว์โลกทั้งหลายนะ แต่ว่าสัตว์โลกนั้น คือเวไนยสัตว์คือพวกเราเนี่ยแหละ เมื่อจะมีอวิชชาคือความไม่รู้ หุ้มห่อปิดบังจิตใจของเรา ไม่ให้เห็นคุณงามความดี ไม่อยากสร้างบุญสร้างกุศล ในขณะที่ตนมีโอกาส มีเวลา เราต้องดูในยุคปัจจุบันเนี่ยแหละ คนเรานับถือพระพุทธศาสนามีกี่เปอร์เซ็นต์ สมมติว่าประเทศไทยนับถือศาสนา 92% คำว่า 92% เนี่ยนับถือจริงๆเราไม่รู้กี่คนนะ เราต้องคิดว่าแม้แต่ทั้งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะวันธรรมสวนะ ถ้าเป็นคน ตั้งมั่นอยู่ใน พระพุทธศาสนา เมื่อถึงวันธรรมสวนะ เราต้องเลิกละกิจการงานทั้งหลาย เข้าสู่วัดปฏิบัติตน น้อมตนเข้าสู่ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก เข้ามาสู่วัด เบื้องต้น ไหว้พระ สมาทานศีล ให้ทาน นี่เบื้องต้นแล้วเนี่ย ถ้าเราอยู่วัดตลอดวันเราก็ทำกิจวัตรภายในวัด ปัดกวาด ทำความสะอาด ช่วยพระเจ้าพระสงฆ์ภายในวัด เราก็มีจิตมีใจเป็นกุศล กายเราก็เป็นกุศลวาจาเราก็เป็นกุศล จิตของเรามันเป็นกุศลอยู่แล้ว คือเรานึกอยู่เสมอว่าการทำกิจกรรมภายในวัดเนี่ยทำให้เกิดบุญเป็นกุศลมากยิ่งขึ้น เราไม่ได้กังวล ทางที่บ้าน เมื่อเรา มารักษาศีลพ้นจากวันหนึ่งคืนหนึ่งไปแล้วเนี่ย เมื่อกลับไปถึงบ้านแล้วเนี่ยครับ คุณงามความดีบารมีศีลของเราก็ ให้กลับไปด้วย เราก็ทำภาระธุระ กิจของฆราวาสต่อไป ตามที่เรา ยังมีกิจ ข้องอยู่ใน เพศฆราวาสอยู่ ห่วงอยู่ในทรัพย์สมบัติห่วงอยู่ในสถานที่อยู่ คือเราเป็นฆราวาสเราก็ต้องมีกิจการต่างๆ เราต้องทำตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติให้ อุบาสกอุบาสิกาที่นับถือพุทธศาสนา ให้สละ7 วัน 8 วันสละการงาน1 วัน เข้าสู่ปฏิบัติตนทางพุทธศาสนาเข้าสู่วัดฟังธรรมปฏิบัติ เพื่อให้เราจะได้ฝึกหัดปฏิบัติจิตของเราให้ เข้าใจพุทธศาสนายิ่งขึ้น เราจะได้ไม่ประมาทในชีวิต จะเป็นวันพระ8 ค่ำก็ดี15 ค่ำก็ดี14 15 ค่ำก็ดี ขอให้เราตั้งใจ ยึดมั่นในพระรัตนตรัยตลอดเวลา ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่จะประกันประมาท เมื่อเรา อายุมากขึ้น บุญกุศลที่เราได้สั่งสมไว้นั้น มันจะเป็นพลัง ให้เราได้เห็นคุณงามความดีบารมี เราจะได้อนุโมทนาในส่วนบุญที่เราได้สั่งสมไว้นั้น เมื่อเรา จากโลกนี้ไป บุญกุศลคุณงามความดีบารมีเหล่านี้ล่ะ ที่เราได้สั่งสมมาทีละเล็กทีละน้อย จะทำให้เรานั้นมองเห็น แสงสว่าง ความดี ปรากฏขึ้น โดยที่เรานั้นเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต เพราะฉะนั้นเราขอให้เราทั้งหลายนะ จงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เราจะพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ เมื่อก่อนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน บอกว่าท่านทั้งหลายนั้นอย่าประมาท จงยังความไม่ประมาทได้ถึงพร้อม ให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีตลอดเวลา คุณงามความดีบารมีนี้แหละ เป็นหลักฐานเป็นพื้นฐาน เป็นฐานรองรับ คุณงามความดีบารมีต่างๆในภพต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสมีเวลา ก็ขอกันตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทางกายทางวาจาทางใจ เราจะพ้นจากความทุกข์ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ด้วยความปรารถนาดี ประพฤติดีปฏิบัติดี คุณงามความดีบารมีจะแผ่ ไพศาลให้เรานั้น ไปสู่โลกหน้าด้วย จิตที่สะอาดหมดจด โดยที่ท่านได้บำเพ็ญมานั้น บุญกุศลจะเป็นเครื่องรองรับ ขออนุโมทนาในส่วนบุญกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้มาในวันนี้ จงรักษาคุณงามความดีบารมีอันนี้ไว้ ท่านทั้งหลายจะประสบแต่ความสุขความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้าทุกท่านเทอญ
สาธุ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ